สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องเกษตรมือทำไรธนาธรคือเก่าเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้ามื้อนี้สิพามาเบิงสวนอ้อยอีกสวนนี่นะคะพี่น้องซึ่งจะเปิดเป็นทางการแล้วเด้อค่ะเด้อขายท่อนพันธุ์นะคะสุพรรณบุรี50มาเบิงค่ะพี่น้องอ้อยประมาณนี้ค่ะเด้ออ้อย6 เดือนค่ะพี่น้อง ตัดขายอันเฮ็ดท่อนพันธุ์ดีที่สุดค่ะไหลธนาธรเขาสิเอาแตะอ้อยรุ่นนี้ค่ะเนี่ย เห็นบ่ค่ะ แดดดีดีมื้อนี้แดดแอมแซมฝนตกแล้วก็แดดออกไหมค่ะพี่น้อง นี่ ก็เลยมาอัปเดตให้เบิ่งว่า ไหลธนาธรก็ เปิดขายท่อนพันธุ์ไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อโทรเข้ามาได้เบอร์โทรกับ ID ไลน์กับอันเดียวกันนี่ละค่ะ เบอร์โทรและ ID ไลน์อันเดียวกันนะคะ ปลูกแบบอินทรีย์ค่ะพี่น้องยาขายยงขายยานี่บ่ได้ว่าดอกค่ะ พุ่นน่ะ มือทำมือปั่นมือโขนค่ะค่ะน้ำเงาเนี่ย ว่าธรรมดาค่ะขยันพุ่นน่ะ บำรุงตอได้ดีค่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นอ้อยตอแรกเด้อค่ะเด้อนี่ อันนี้เป็นอ้อยตอแรกอยู่นะคะ อาจจะมีทั้งหญ้ามีทั้งอัน นี่นะคะกสิยอนตัดขายไปค่ะเพราะว่าล่างล่ำมันกะต้นน้อยล่างอันนี้มันกะพ่อตัดขายทอนพันเราค่ะ นี่กะสิป้าใหญ่เติบอยู่ค่ะมองนี้นะกะสิได้ผู้ใด สั่งจองมาก่อนกะสิได้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เขาหน้าปลาแล้วเกี่ยวเขาออกพื้นที่ก็อย่าปล่อยให้มันว่างค่ะพี่น้องลองเอาอ้อยคั้นน้ำไปปลูกลองเบิง เนี่ยลงทุนกับอ้อยนะคะพี่น้องเอาไปปลูกลองเบิงมันสร้างเงินสร้างมูลค่าสร้างอาชีพให้เฮาได้ดีขึ้นมาหลายดีก็ปลูกอ้อยดีก็ปลูกเขาอย่างเดียวค่ะพี่น้องเนี่ย กะสิป้าใหญ่เติบอยู่ค่ะป้านี่ บ่งามปานใดดอกแต่ว่า ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะเพราะว่าเวลาเฮาตัดท่อนพันธุ์เฮาก็สิย้อนให้ค่ะพี่น้อง เฮาย้อนให้เนาะค่ะอ้อยกำลังใหญ่อ้อยกำลังงามนี่ค่ะสำหรับผู้ใดเขาหน้าป่าแล้วจังซี่นะเกี่ยวเขาออกอยากได้ท่อนพันธุ์อ้อยสุพรรณบุรี50กามโทรมาถามแม่ใหญ่ธนาธรได้เด้อค่ะเด้อ 065-326-3645บ่อยากเว้าก็แอดไลน์มาเลยค่ะเบอร์นี้ละ เดี๋ยวสิให้เบอร์โทรไว้เทิงอันนี้อีกเด้อค่ะเด้อนี่ เห็นบ่ ดูแลค่ะเห็นบ่นี่ น้ำเงาน้ำยางใส่ปุ๋ยแล้วก็กบหลุมยางดีเด้อค่ะบ่แม่นอันนี้เด้เนี่ยอ้อยทำเงินหายเนาะค่ะเนาะอ้อยเงินแสนอ้อยเงินล้านเด้บำรุงดีๆจักหน่อยแน่งสินะ ได้เงินแล้วบ่เป็นพืชที่บ่เป็นตะขี้ขานเด้อค่ะเป็นตะดูแลดีค่ะดีค่ะพี่น้อง สนใจก็โทรมาได้เด้อค่ะเด้อมาเว้ากันก่อน ปลูกจังใดเฮ็ดจังใดก็มีวิธีบอกค่ะแนะนำวิธีปลูกให้พร้อมสำหรับมือใหม่เด้อค่ะเด้อเฮ็ดบ่เป็นจังใดสิได้ก่อใหญ่หลุมใหญ่จังสินะ แม่ท่อนก็สิบอกเทคนิคบอกวิธีไปเนาะค่ะเนาะเอาสู่สไตล์เล่าหันละค่ะ ก็ส่งเรื่อยๆค่ะส่งซุมื้อ ลูกค้าก็โทรมาซื้อ ทักไลน์ทัก ในเมสเซจมาซื้อนำซุมื้อค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดก็มองหาพืชอันนี้อยู่ผู้เบิ่งก่อนผู้เบิ่งหลังมีแต่เบิ่งบ่เอาไปปลูกบ่ใหญ่เด้อค่ะเด้อ เบิ่งแล้วก็ซื้อไปปลูกนำมันก็สิใหญ่ไปนำเนี่ยค่ะลางเทื่อคนก็ซ่องอยู่หั่นล่ะซ่องได้ซ่องดีซ่องคันซื้อไปปลูกแต่ซ่องที่แรกใหญ่ถ่วมหัวแล้วพี่น้อง <laughs> เว้าให้หัวซื่อๆเด้อค่ะเด้อ นะคะ จะมีคนงานสองคนมาตัด ให้ เพราะว่า เพิ่นสั่งค่ะ สั่งไปเรื่อยๆสั่งเขาก็ส่งซุมื้อค่ะมีทั้งอันโอนแล้วก็เก็บปลายทางเด้อค่ะเด้อผู้ใดสะดวกโอนก็โอนผู้ใดสะดวกเก็บปลายทางก็มี อันบวกเพิ่มเป็นค่าบริการของเคอรี่เขาบวกเพิ่มเก็บปลายทางค่ะพี่น้อง เปิดอย่างเป็นทางการอีกสวนนะคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเบิ่งกดติดตามเกษตรมือทำไรธนาธรนะโฆษณาอย่ากดขามเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังแรงใจให้แม่ใหญ่ธนาธรเนี่ย พูดหลายๆคลิปนี้ก็ขอไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ